ความพิการซับซ้อน หมายถึงความบกพร่องร่วมกันมากกว่า หนึ่งลักษณะเกิดขึ้นต่อบุคคล เช่น บกพร่องทางสติปัญญา ร่วมกับตาบอด หรือบกพร่องทางสติปัญญา ร่วมกับความผิดปกติของกระดูกและกล้ามเนื้อ
เด็กพิการซ้ำซ้อนมักมีปัญหาผิดปกติที่หลากหลายได้แก่ การมองเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหวทางร่างกาย การเรียนรู้ การมองเห็นด้านสติปัญญา เป็นต้น
สาเหตุนะคะ 1. ความผิดปกติของตัวอ่อนในครรภ์ โรคหลอดเลือดสมองในตัวอ่อน ซึ่งได้แก่ เชื้อไวรัสไซโตเมกาโล และเชื้อไวรัสเอดส์
ปัญหาด้านพฤติกรรมนะคะ 1. ยังคงแสดงพฤติกรรมเหมือนเด็กแม้จะมีอายุขึ้นแล้ว 2. มีความยากลำบากในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น 3. มีทักษะในการดูแลพึ่งพาตัวเองจำกัด
ปัญหาด้านจิตใจ 1. มีความรู้สึกเหมือนถูกขับไล่ออกจากสังคม 2. ปลีกตัวจากสังคม 3. กลัว โกรธ และไม่พอใจเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันหรือเมื่อถูกบังคับ 4. ทำร้ายตัวเอง
ปัญหาด้านร่างกายนะคะ อาการชัก การสูญเสียระบบประสาทสัมผัส ภาวะโพรงสมองคั่งน้ำ กระดูกสันหลังคดงอ เชื่องช้า เป็นต้น
วิธีการแก้ปัญหา ต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ เช่น นักแก้ไขการพูด นักกายภาพบำบัด นักนันทนาการ ครูการศึกษาพิเศษ แพทย์เฉพาะสาขา ทำกิจกรรม เช่น ออกกำลังกาย วาดรูป ระบายสี ปั้นดินน้ำมัน หรือให้ร้องเพลงเต้นตามเสียงดนตรี